สวัสดีค่ะนางฟ้าทุกคน ครูรัญญานางฟ้าแห่งความสุขมาแล้วค่ะ เราก็จะ เริ่มกันเลยนะคะพร้อมหรือยัง มาแล้ววันนี้นะคะเป็นวันพิเศษมากๆเลยวันแห่งจักรวาลรู้ไหมคะวันนี้ วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด หนึ่ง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 เลยนะคะ อาชีพ ที่คนไทยมองว่าน่าอายแต่ที่ เมืองนอกมันว้าวนะคะทำเงินดีมาก นะคะเป็นอาชีพที่ เราอาจจะมองไม่มีเกียรตินะคะแต่ว่า เงินเขาดีมากนะคะ เพราะว่าคนไทยชอบตัดสินคนที่ เรียกอะไรถ้าบอกว่าทำงานก่อสร้างเป็นคนฉาบปูนโบกปูนเงี้ยคนก็จะมองว่ามัน มันแบบว่า เป็นอาชีพที่แบบ เขาจะไอ้นี่กันใช่ไหมคะคนไทยก็จะตัดสินเราที่อาชีพเห็นไหมแต่บางคนหารู้ไหมว่าอาชีพที่เขาไปนั่งในออฟฟิศนั่งในทำงานแบบดูแต่งตัวดูดีเขาอาจจะได้เงินน้อยมากกว่าคนทำงานก่อสร้างก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตัดสินคนที่อาชีพ <laughs> โอเคมาดูกันอาชีพที่หนึ่งนะคะที่คนไทยมองว่าน่าอายแต่ฝรั่ง ทำเงินนะคะมหามโหฬารเลยค่ะ อาชีพที่หนึ่งก็คืออาชีพ คนขับรถบรรทุกคนขับรถแท็กซี่นะคะ คนไทยอาจจะมองว่าเป็นอาชีพที่ไม่มีใครอยากทำกัน ที่นี่อาจจะเป็นความคิดของเราที่เมืองไทยนะคะแต่ถ้าวันนี้ถ้าคุณนะคะไปแชทแล้วไปเจอกับผู้ชายที่เออเขาดีแสนดีเขาดีมากเลยเขาสุภาพ แต่ว่าพี่รันคะอาชีพเขาทำอาชีพขับรถบรรทุกค่ะ จะบอกให้นะคะว่าอาชีพขับรถบรรทุกเนี่ยบรรทุกใหญ่ๆรถเทรลเลอร์นะขนสินค้าจากเมืองสู่เมืองหนึ่งจากประเทศสู่อีกประเทศหนึ่งนะคะ รู้ไหมคะว่า เขาทำเงินได้มากกว่าคนที่นั่งในออฟฟิศอีกนะคะ นั่งอยู่ในห้องแอร์อีกนะคะได้มากกว่า สองสาม เท่าด้วยนะคะ ที่เมืองนอกนะที่อเมริกานะที่ยุโรปนะ รู้ไหมคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้เออถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นคนดีสุภาพแต่คุณคุยด้วยแต่อาชีพเขา ถ้าเป็นคนไทยแม่ถามแฟนแกทำงานอะไรวะแกก็บอกโอ้อาชีพคนขับรถบรรทุกเขาอาจจะมอง แบบว่าไม่ดีแกไม่อายหรือมีแฟนขับอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แต่เราต้องอธิบายเขาเข้าใจแม่ อย่าไปว่าเขาอย่างนั้นเพราะว่าอาชีพนี้บ้านเขา เงินดีมากกว่าอาชีพครูเงินดีมากกว่าอาชีพข้าราชการที่เมืองไทยตั้งเยอะแยะเลยนะคะ หรือถึงแม้อาชีพเนี้ยที่เมืองนอกอาจจะ เงินเขาได้ดีกว่าอาชีพครูในบ้านเขาก็ได้ จริงๆได้มากด้วยนะคะมากกว่าด้วยนะ เพราะฉะนั้น สาวๆค่ะ อาชีพขับรถบรรทุกไม่ใช่อาชีพต้อยต่ำอะไรนะคะที่เมืองนอกเนี่ย เขาจะโฟกัสกันที่เงินที่เขาได้ค่ะถ้าเงินได้เยอะเราอย่าไปมองที่อาชีพนั้นๆเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณคุยกับใครที่เขาบอกว่าเป็นคนแค่ขับรถบรรทุกแต่รู้ไหมคะคนขับรถบรรทุกอาจจะจบปริญญาตรีอาจจะจบนะคะสูงๆก็ได้เพราะฉะนั้นแต่เขาเห็นว่าอาชีพเนี้ย มันอิสระมัน อาจจะขับอาทิตย์หนึ่งหยุดหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ขับทีหนึ่งได้เงินดี เขาเลยเลือกอาชีพนี้เห็นไหมคนเลือกอาชีพมันก็มีหลายเหตุผลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองคนที่อาชีพนะคะอาชีพที่เขาทำอยู่เราอาจจะมอง แต่จริงๆแล้ว เงินดีมากนะคะ เงินดีมากเลยที่เมืองนอกโอเคอาชีพแรกก็คืออาชีพขับรถบรรทุกหรือขับรถแท็กซี่นะคะ อาชีพที่สองอืม คนนี้ทำงานก่อสร้าง หนุ่มที่คุณคุยทำงานก่อสร้างหรือเปล่าคะรันเมื่อก่อนนานแล้วนะสิบปีที่แล้วรันเคยคุยกับฝรั่งคนอังกฤษเขาทำอาชีพก่อสร้างค่ะ แต่โอ้โห มีรถตั้งสามสี่คันมีแบบบ้านหลังใหญ่มีโอ้โหคือดูแล้ว มีอันจะกินเลยอะ อาชีพก่อสร้างนะ เพราะฉะนั้น คนที่ทำอาชีพก่อสร้างก่อสร้างมันก็จะแยกเป็นอีกช่างทาสีช่างปูกระเบื้องช่างมุงหลังคาคุยกับใครที่มีอาชีพประเภทนี้นะคะอย่าไปดูถูกเขานะอย่าไปมองเขาต่ำนะเพราะ เขามองกันที่รายได้ รายได้เขาดีเขาก็ทำนะคะ โอเคอาชีพที่สาม จะได้เป็นตัวเลือกนะคะของสาวๆที่เข้าไปคุยกับหนุ่มๆนะคะเพื่อจะได้อืม เลือกว่าเฮ้ยอาชีพนี้จะเลี้ยงเราได้ไหมวะแน่อาจที่เมืองไทยอาจจะเลี้ยงไม่ได้แต่เมืองนอกนะ อีกอาชีพหนึ่งก็คือนะคะ พวกที่ทำงานเก็บขยะค่ะ อันนี้เป็นพนักงานเก็บขยะไปกับรถหรือว่าขับรถเก็บขยะประเภทนี้คุณพวกนี้นะคะมีรายได้หลายทางนะเหมือนบ้านเรานี่แหละเก็บขยะเราอาจจะมองโอ้ยเป็นอาชีพที่มันอยู่ในสภาพมีกลิ่นเราไปกลิ่นเหม็นไม่รู้ไม่ดีไม่ดีแต่ที่เมืองนอกนะจริงๆถ้าเก็บขยะมันก็ต้องเจอสิ่งแบบนี้ค่ะแต่รายได้ที่บ้านเรากับบ้านเขามันต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ เงินดีมากนะคะอาชีพเก็บขยะ อาชีพต่อไปก็คือพวกที่เป็นเกษตรกร เกษตรกรนี่มีทุกประเทศค่ะแถบยุโรปแถบอเมริกาก็มีพวกเกษตรกรพวกทำปลูกนะปลูกพวก อย่างเงี้ยค่ะพวก อะไรมะเขือเทศแตงกวาปลูกผักสลัดปลูกโน่นปลูกนี่นะคะโอ้โหพวกนี้นะคะเขารวยนะคะ นี่แหละอาชีพที่เรามองว่าไม่มีเกียรตินี่แหละ ที่เมืองนอกนะคะเงินดีมาก เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอาจจะแต่งงานกับแฟนคุณไปนะคะคุณก็ต้องไปบางคนเพราะเพราะว่าอาชีพที่โน่นถ้าเราไม่มีการศึกษาสูงจริงๆเราอาจจะเลือกงานไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นงานที่ก็ทำไปโดยที่ไม่ต้องใช้วุฒิแค่คุณได้ภาษา ก็คือเนี่ยงานพวกนี้ค่ะก็งานพวกทำความสะอาดพวกดูแลคนแก่นะคะพวก เป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ ร้านอาหารไทยอะไรเงี้ยที่คนทำกันเยอะนะคะ เห็นไหมคะว่า อาชีพแบบเนี้ยที่บ้านเรามองว่า อุ้ยมีแฟนทำทำงานนี้ทำงานนั้นขับแท็กซี่เหรอ ไป ทำงานเก็บขยะเหรอทำงานก่อสร้างเหรอช่างสีช่างปูนนะคะช่างซ่อมรถ <laughs> นะคะรันก็มีเพื่อนนะคะทำงานอยู่เป็นช่างซ่อมรถนะคะช่างซ่อมรถเนี่ยรู้ไหมคะว่ารถที่เมืองนอกเนี่ยซ่อมแพงมากนะคะถ้าคุณไม่มีประกัน <laughs> คุณซ่อมรถนะคะทำสีทำมันแพงมากเมื่อเทียบกับบ้านเราเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นมีแฟนเป็นช่างทาสีช่างซ่อมรถเนี่ย ที่โน่นเงินดีมากๆแล้วอีเขาเขาหาเงินได้หลายทางด้วยกันหนึ่งเขาสามารถเขารู้เขาเป็นช่างนี่เขารู้เขาสามารถซื้อรถเก่าๆราคาถูกๆห้าร้อยเหรียญพันเหรียญสามร้อยเหรียญเอามาแล้วเขาเอามา modify เขามาซ่อมเองแล้วเขามาทาสีเองเขามาใส่โน่นใส่นี่นิดหน่อยเขาก็เอาไปขายต่อรู้ไหมคะก็ทำเงินเป็นกอบเป็นกำอันนี้เพื่อนร้านทำอยู่ค่ะ ถ้าแฟนคุณ ทำงานดีนะคะเงินดีอยู่แล้วนะคะก็ดีใจด้วยก็ดีแล้วค่ะแต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งคุณไปเจอคนดีๆแต่เขาทำงาน แบบอย่างที่บอกไปสี่ห้าอาชีพเนี่ยค่ะ ก็จงรู้ไว้เถอะว่า เขาทำเพราะว่า เงินมันดี <laughs> เงินมันดีค่ะที่เมืองนอกเงินมันดีโอเคนะคะสาวๆขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์นี้ขอบคุณทุกๆแชร์นะคะและสาวที่มาดูย้อนหลังนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆแชร์คุณสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ตามสบายค่ะ และใครที่มาดูย้อนหลังหรือว่ามาดูใน YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่หวังสิ่งใดไว้นะคะหวังจะเจอคนดีๆขอให้เจอหวังจะเจอแฟนก็ขอให้เจอนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ